สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดมาเลผมอาจารย์ออส ตักศิลา ประจำวันเสาร์ที่ 25 กรกฎาคม 2563 สำหรับดาวเด่นวันนั้นมีอะไรบ้างมาชมกันเลย ดาวดวงเด่นดวงแรกของผมคือดวงแรกคือดาวเสาร์7ดาวเสาร์7นะครับ อยู่ในโจโรแห่งฤกษ์อยู่ระหว่างลูกที่ 9 เกาะดาวพฤหัส5และในวันนั้นได้ตำแหน่งวรโคตรระวาง สำหรับดาวดวงเด็ดดาวเด็ดดวงที่2ผมให้ดาวพุธ4ดาวพุธ4อยู่ในเพชฌฆาตฤกษ์ อยู่ในเพชฌฆาตฤกษ์ได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตรอยู่ระหว่างลูกที่9เกาะดาว4ตัวเองนะครับยังได้ตำแหน่งวรโคตรระวาง สำหรับดาวเด่นดวงที่3ผมให้ดาวพฤหัส5ดาวพฤหัส5อยู่ในโจโรแห่งฤกษ์ และในวันนั้นได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตร อยู่ระหว่างลูกที่9เกาะดาว5ตัวเองอยู่ในวรโคตรได้ตำแหน่งวรโคตรระวาง ส่วนดาวเด่นดวงที่4ผมให้ดาวศุกร์6ดาวศุกร์6อยู่ในเทสาตีแห่งฤกษ์ ได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตรอยู่ระหว่างลูกที่8เกาะดาวอาทิตย์1ส่วนดาวเด่นดวงที่5ผมให้ดาวอาทิตย์1ครับ ดาวอาทิตย์1อยู่ในราชาฤกษ์ ได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรอยู่ระหว่างลูกที่3เกาะดาว พุธ4ส่วนดาวเด่นดวงสุดท้ายดาวดวงที่6ผมให้ ดาวจันทร์2ครับดาวจันทร์2อยู่ใน ภูมิปาโรแห่งฤกษ์ ได้มาตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคอยู่ระหว่างลูกที่4เกาะดาวอังคาร3ครับ และวันนี้เลขทั้ง6ดวงนั้นท่านผู้ชมก็นำไปใช้ได้ทั้งวันโดยเฉพาะช่วงบ่ายๆฮานอยมาเล ผมจะจับให้ท่านผู้ชม เป็นชุดๆนะครับผมจะตัดดาว จันทร์2ออกสักดวงหนึ่งให้สักเหลือสัก5ดวง ผมจะมาจับให้เป็นชุดๆเช่นเคยครับ ท่านผู้ชมก็มาจับวินทั้ง6ดวงได้ครับจับวินมันชุดๆสับกันทุกตัว แต่ผมจะจับให้นะครับจับให้ ดวงแรกคือชุดแรกคือ74 74 75 76 71ครับผมให้72อีกตัวแล้วกันครับ72ที่ผมเอาออกมันสวยเหมือนกันครับ72และอีก ชุดหนึ่ง ผมให้ดาว4มาตัวจับนะครับ7ดาว4 4อะไรก็45 45 46 41 42ขอให้ชุดหนึ่งครับดาวพฤหัส5ตัวจับ5 6 5 1ก็52ครับ52ครับ โอเค สำหรับ3ตัวนั้นผมก็จะมาจับให้ทั้ง3ชุด7 7 4 5ครับ7 4 5 7 4 5 7 4ก็7 4 6 7 4 6 7 5 6ครับ ก็สำหรับวันนั้นก็มีอยู่เท่านี้ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วย กรุณากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งซ้ำอีกครั้งเพื่อที่ไม่ให้พลาดการติดต่อระหว่างกัน ก็ท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มของผมก็เชิญผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ